ดูนาตาย่าไว้นะฮะคุณดูนาตาย่าไว้เขาจะใช้ skill หนึ่งแบบรัวๆนะฮะ ประสบการณ์การพบเจอกับโปรนะฮะโปรแบบ คุณดูนะ คุณคอยดูนาตาย่าไว้นะครับอ่ะอ่ะ เดี๋ยวต้องรอให้มีคนเข้าไป คุณต้องคอยดูไว้นะ มันจะมี ฉากฉากนี้เห็นไหมดูเทลดูเทลเทลก็ฝากเริ่มมาแล้ว <coughs> ผมยังไม่ถือสาเขาแล้วกัน แต่คุณดูอนาตายา นาตายาไอ้นี่คือ combo แบบปกติของนาตายาใช่ไหมครับ combo ปกติเลยนะ แล้วทีนี้ ถ้าคุณดูดีๆ อ่ะเนี่ยจังหวะนี้ผมเข้าไป ผม เนี่ยตอนนี้คือผมเข้ามาพยายามจะเก็บนาตายา ฮะ ผมถามหน่อยคอมไอ้ skill หนึ่งนาตายามัน cooldown เท่าไหร่ครับ เขาบอกว่ามันเป็นตัวหลีกแล้วทีนี้ถ้าตัวหลีกอ่ะ มันก็ต้องเล่นปกติเปล่าวะ มันมีฉากอย่างหนึ่งที่ผมไม่ได้ให้พวกคุณเห็น นาตายาแม่งยิง skill หนึ่งเป็นว่าเล่นเลย เดี๋ยวต้องรอสักจังหวะหนึ่งอ่ะ มันจะมีจังหวะหนึ่ง จังหวะนั้นอ่ะคือเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยนาตายาแม่งแบบโปปะเนี่ย มันถ้าเป็นนาตายาอะ ถ้าเป็นนาตายาปกติใช่ไหมมันก็ไม่ควรที่จะแบบยิง skill หนึ่งได้แบบไร้ขีดจำกัด infinity ขนาดนั้นถูกป่ะ คอยดูนะอ่ะหนึ่ง skill สอง นะเขาไม่ใช้อ่ะนั่นนั่นนั่น skill หนึ่งอีกแล้วนะ คุณดู kill นาตายาสิบหก kill แล้วทีนี้ ผมเห็นเขาใช้ skill หนึ่งแบบรัวๆได้เลย <coughs> ผมยังทำตัวปกติอยู่นะเดี๋ยวนะนะเอาอีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้คุณเห็นไหมฉากเมื่อกี้สดสดร้อนๆเลยอะ มัน skill หนึ่งแล้วมันก็ skill หนึ่งอีกเฮ้ย นาตายาแม่งโป มันกำลังจะล่อผมไปหาบัตรดังนั้นผมจะไม่ไป นี่ก็คือผมเล่น rank rank gold ผมอยู่ rank gold อะไรเอาสั้นๆแล้วทีนี้ ผมแม่งดันเห็น นาตายาอันตรายเลย เป็นนาตายาที่ว่าอันตรายที่สุดในชีวิตผมเลย นาตาย่าร้ายแรงเอานาตาย่าไปไหนแล้วอย่าบอกนะมัน เอ เอฟ เค หายไปเลยเว้ย อะไรคือตัวหลีกครับ อ่ะอันนี้คอมโบปกตินาตาย่า เมื่อกี้คุณก็เห็นนะแบบยิง skill หนึ่งแบบรัวๆเลยอะ ยิงสองครั้งติดแบบ เนี่ยมันก็ไม่ไม่มีผลลด cooldown อะไรเยอะแยะแบบ พอที่จะแบบเออยิงได้แบบไร้ขีดจำกัดอะไรอย่างเงี้ย นะ เอาอีกแล้วเฮ้ยนาตาย่าแบบโปโปจริงๆแบบโปลีก แบบโปโปลีกจริงๆแบบโปโปจนลีกเลยอะ ดูดู มันยิง skill หนึ่งใส่ผมแล้วมันก็ยิง skill หนึ่งมั่วอีก ผมขอถามหน่อยมันคือนาตาย่าอะไรดู ดู มันไม่ตายด้วย เฮ้ย น้ำเมดเมดด้วยกันเองอ่ะมันไม่ใช่ขี้ๆหรอกนะน่ะ คุณดู ไอ้เหี้ย นาตาย่าแบบนาตาย่าจริงๆอ่ะไปเอาเลือดมาจากไหนวะ จังหวะนี้คือแบบผมเล่นแบบไม่ออกเลยอ่ะ คุณดูนาตาย่าแบบเป่าแบบปิ้ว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 อัดอ่ะ หนึ่งอ่ะสองเฮ้ย เฮ้ย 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 นาตาย่าหรือตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย คุณเห็นไหม ขอจบคลิปไว้แค่นี้ผมอยากให้พวกคุณไปรู้ว่านาตาย่าไม่ โตเกิน